เห็ดปวกเลยบ่
หมู่เดียวนี่บ่ได้เห็น
อ่าท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel นะครับพายางตลาดพาลอดตลาดท่านผู้ชม วันนี้นะครับอ่าไปซื้อผลไม้พี่น้อง นะพรุ่งนี้จะเดินทางไปไหว้ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ นะผลไม้เก้าอย่างก็เลยแวะตลาดท่านผู้ชม ไทย เอฟ ซี เบิง เบื่อบ่เนาะช่วงนี้มิแต่เห็ด เห็ดปวก เห็ดเพาะหนัง นะครับ คุณนะพี่น้อง
เห็ดเพาะหนัง
เห็ดเพาะหนังนะคุณแม่
เห็ดปวกแล้ว
อันนี้เห็ดปวกเนี่ย
หนัง ได้กัน
เออพี่น้อง ฤดูเห็ด อันนี้เห็ดหยังคุณแม่เนี่ย
เห็ดกอค่ะ
เห็ดกอพี่น้อง
ทานค่ะ
เห็ดกอเห็ดทาน
เห็ดไข่ค่ะ
ฤดูฤดูนี่ฤดูเห็ดนะแม่เนาะ
จ้า
เห็ดละโงกยังท่านออกครับ เห็ดละโงก
งอกบ่ทันออกค่ะ
เห็ดละโงกยังไม่ออกพี่น้องเบิ่งในเห็ดเพาะพี่ก็ได้
เห็ดเพาะ
อ่า อ่ะท่านผู้ชมตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวงนะพี่น้องเด้อ นะครับคุณนะ เห็ดปวกพี่น้องนี่ อันนี้เห็ดเพาะ <laughs> เออ ไปครับ กลับมาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel นะครับผม อ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม กลับมาฮอดเวลาประมาณหกโมงเย็น นะครับ เวลาย่ำค่ำย่ำแลงพี่น้อง นะครับ ได้วนไปตลาดสองรอบท่านผู้ชมมื้อนี้ นะครับอ่า <laughs> ไปซื้อของซื้อกับเขาวแล้วนะครับมื้อนี้เขาอำเภอสว่างความพี่น้องไปซื้อผลไม้นะครับก็แวะมาตลาดอ่าสดเทศบาลตำบลหนองหลวงแล้วก็มาคลองถมแถวบ้าน อ่าลืมดอกไม้ท่านผู้ชมนะครับ กลับไปอีกพึ่งมาฮอดท่านผู้ชม อ่า อ่า เอานี่ครับวันนี้ พี่น้องนะครับ วันนี้ไปซื้อผลไม้เก้าอย่างท่านผู้ชม นะครับมื้ออื่นจะเดินทาง อ่าไปไหว้ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับอ่าสี่สามเก้า นะครับเก้าสามสี่บ่เข่าท่านผู้ชมนะครับเก้ากะมาสามกะมานะครับผม บ่เข่า เอามืออนจะเดินทางนะครับไปขอพรขอโชคนำปู่ไปไหว้ปู่นะครับปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ท่านผู้ชม ก็เลยไปซื้อผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ลืมดอกไม้พี่น้องได้กลับ ได้กลับวนรถไปอีกรอบนะครับ บ่แม่นบ่แม่นวันพระพี่น้องแล้วก็บ่ค่อยมีแม่ค้ามาขายดอกไม้ท่านผู้ชมเกือบบ่ได้ อ่าแวะตลาดมื้อนี้ได้อ่า ท่านผู้ชม จอดรถเมื่อกี้นี่ ได้หน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้หน่อไม้ต้มพี่น้องเอาไม้ซุปอันนี้ฝากพี่สาวนะครับสามใบเถาสามใบเถานะครับอ่าฝากเป็นคนละถุง อันนี้บ่าวเฒ่าก็ได้มาซุปถุงหนึ่งท่านผู้ชมนะครับผลไม้เก้าอย่างอันนี้ลืมอึบมังคุดนี่พี่น้องผลไม้นะครับมีเงาะแหน่มังคุดแหน่องุ่นนะครับแอปเปิ้ลนะครับผมสาลี่กล้วยนะครับมะพร้าวพี่น้องนะครับผมแล้วก็สับปะรดนะครับท่านผู้ชมเก้าอย่างสม <laughs> สมน้ำท่านผู้ชมอันนี้ผลไม้เก้าอย่างอันนี้หน่อไม้เบิงผักเบาเถาอ่ะอันนี้ต้นหอมผักชีนะครับได้บักฮุงมาตำน้ำแล้วก็ได้ปลาทูพี่น้องนี่ปลาทูอันนี้มาฝากพี่สาวบ่าวเถาก็ได้ปลาทูมาให้เจเพิ่นปิ้งมาทอดนี่แหละมื้อแลงนะครับปลาทูสุปหน่อไม้อันนี้ได้บักตาลมาฝากเพิ่นน้ำนะครับบักตาลเสร็จละสามใบเถาสามใบเถายายยายอ้วนอยู่สองใบเถา <laughs> เออเอาให้ยายยายอ้วนมาซอยถือนะอ่านะครับเอาท่านผู้ชม เอฟ ซี ถามกันมาหลายนะครับปู่เสรีสกลท่านผู้ชมเห็นตะรถรถเพื่อนอยู่พุ่นละรถเพื่อนบ่าวเถาลูกศิษย์ปู่เสรีสกลนะครับเพื่อนว่าจะไปหาปู่มื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเขามาหลายงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองตัวมาตัวนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นเน้นเลขแปดหนึ่งนะครับออกแปดเจ็ดนะครับจับคู่ไม่เข้าฝันบ่เมื่อคืนท่านได้ฝันบ่
บ่
<laughs> เอฟซี
ฝันอยู่บ่บ่
เอ เอฟ ซี ก็ถามโอ้เสียไหมคือว่าบ่ค่อยได้ซื้อเสียไหม
ซื้อแต่โดนแล้ว
บ่
ใหญ่กว่าตะน้อง
อืมมือกำลังไก่กำลังจะมืดแล้วโอ้ยายอ้วนเพิ่นมักซื้อเสียได้พี่น้องเอาคิวคิวงวดนี่ <laughs> โอ้ใส่เสียงามแอมมื้อนี้เอาได้ไอ้นี่พี่สาวอีกคนหนึ่งกลับบ้านแล้วแย่น้ำตาล่วง
แม่น
อ่ะอันนี้ได้หน่อไม้ไม่ให้ซุปเด้ออ่าให้แบ่งไว้เพิ่นไอ้ถุงหนึง
ได้ได้แต่รวมถุงนึง
อ่าถุงหนึง
เออ
เอาบักตาลบักตาลบักตาลมันเนี่ยไม่ให้อ่อนอยู่เด้
ว่า
ข้าวปุ้นจีล่อมือเด้อ
เออไม่เป็นไร
เอาเอาได้เอาเจ้าเอานี่บ่
เออไปไม่ตอนละ
นี่อ่อนดีนี่อันนี้บ่าวเฒ่าจะเอาถุงหนึงเอาเจ้าถุงนี้ไป
เออเออเอาละ
แต่ถุงนี้มันถุงนี้คืออ่อน
ตรงนั้นให้ว่าหนัง
อืมอืมเอา
เออ
เดี๋ยวนี่นี่นี่ผมเอาถุงนี้เออเอาเจ้าถุงนั้นไปบ่าวเฒ่าไว้นี่
เออ เอาเอาไปไป
อืมเราเป็นยังเจ้าใส่ไปรด
เออเออ
เอาปลาทูอ่าปลาทูแบ่งให้เราน้ำแพ็คหนึ่งเด้อ
ให้ให้ให้มันยังย่องมันเพชรนึง
อ่าน้ำตาล่วงเอาหมูเจ้านี่
เออเออ โอเค
อันนี้อันนี้ของผม
เออ
เออเอาผักผักแบ่งใส่ไปถุงหนึ่ง
เอออันมะกำนึง
กำหนึ่งผักหอมเออท่านผู้ชมอันนี้บ่าวเฒ่าจะไปบ้านเจลอตเตอรี่บักฮุงบักฮุงไปน้ำนี่
เออเออเออ เออ
อ่า
เออ
เอาไปอันนี้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะยกไปบ้านเจลอตเตอรี่อันนี้ผลไม้ท่านผู้ชมไปไหว้ปูไปได้ตากแดดบ่หมูมือนี่ บ่คึมบ่ เออบ่ตากกับบ่ทอดกินบ่เป็นหยัง
เออ
อืม
เอื้อนธรรมดากันจังสิแบ่งไม่ยังแต่ร่วม
อ่า
อืมมันมันคือแม่
นี่ละท่านผู้ชมอ่านะครับ พี่น้องกันฮักกันดูแลกันไปได้พี่น้องเด้อสุขุสุคนนั่นล่ะ คือมืดแล้วมื้อนี้
อืมมืด
เออต้มหมอยังล่ะ
แกงเฮ็ดผม
เออ เอา สองเท่าท่านได้สวัสดี เอฟ ซี ได้เฮ็ดได้เฮ็ดขมมาทางไหน
เด็กวันเดี๋ยวมาสองถุงไว้ให้มัน
ไม่บ่เอามา
อ๋อ
ยายถุงนึงเดี๋ยวมันจะบ้าน
ยายวันไปตลาด
มาจากบ้านเรา
มาตะวันเราไปดอกไปขอน้ำ
อ๋อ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 
มือเพิ่นมา
หลานเพิ่นพันนั่นหนุนมา
เออเออเอาเอาสวัสดีสองเท่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอออารมณ์ชมเดี๋ยวจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะเพื่อนบ่าวเฒ่ามาแล้วปู่เสรีสกลนี่ละ เออมาคำแน่เพราะแวะตลาดสองรอบมื้อนี้ <laughs> แวะไปเอาดอกไม้เอาไปพ้อกันอยู่บ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าไปเอาอ่าหิวของ อ่า ไปบ้านเจลอตเตอรี่ก่อนนะครับ แกงเห็ดขม
ผมเป็นคนป่วยซึ่งอยากจะกินเนื้อย่าง
โอ้
อ้วนกับน้องหลานให้เอาเงินเข้ากัน
เนื้อย่าง โอ้ซื้อเนื้อย่าง
คนละสองร้อยคนละสองร้อย
อร่อยอ้วนเราเป็นผู้ช่วย
<laughs> เพิ่นมัก เพิ่นมักเนื้อย่างกับหลานอ่า
เออเป็นผู้ส่วน ส่วนหลานไทย
เอา ไอ้นี่จังซุปเมื่อหลังก็ได้ปลาทูกับมาปลาไอ
แม่น
ทุกคนเศร้า
ยายจิบไปไว้พุ่นถุงนึงใส่แม่ยามตะรวม
อ่า อ่าแล้วครับปลาทูให้เพิ่นแพ็คหนึง
อีกใส่แม่ยามตะรวมแพ็คนึง
เออ
เออเมื่อนี้เพิ่นจะไอ้ฉลองไอ้
เออว่าพอเออ
เพิ่นมากินเนื้อย่างท่านผู้ชม เอาเอาเดี๋ยวไปบ้านเจก่อน ไปท่านผู้ชมไปบ้านเจได้ปลาทู หน่อไม้มาซุปกับมะละกอมาตำ ปลาทูฮาเจเพิ่นจะปิ้ง นี่ อ้าวรถเจคือจอดอยู่ทั้งหน้าเนี่ยพูดอะเจแล้วอยู่ขั้วท่านผู้ชม อ่า เพื่อนบ่าวเฒ่าก็มาแล้วนี่ อ่าเอา ได้มาแล้วบ่
ไปวังเศร้านั่นแหละก็ฟ้าฟ้าไว้ทั้งฝนตกลิ้น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอานี่ไปให้เจเพิ่นแป๊บนึงเจเพิ่นให้แป๊บนึง อ่า สวัสดีตาวิน สวัสดีไอ้กล้วย ไว้ เอ้ยบ่เบิ่งอ่าเอิ้นเอิ้นกระบอสนั่นทักอ่าเอาของมาให้เจก่อน โอ้เจเฮ็ดหยังนะเจ
โอ้ยสิอันนั้นค่ะ
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาอันนี้มาให้
เอาเบ้าเท่า
อันใด
ตะวินอันว่าแม่นเขาเย็นยังไรมันเจมันดูยามันบูดหุงเขาเนาะ
อ่า โอเคโอเคเดี๋ยวบ่เท่าไปหุงไม่ยาก
เออ จ้ะ
ซุปเอากินกินกับข้าวเจ้าก็ได้ไม่ยาก
เอามันกระแสบอยู่ได้ล่ะเมื่อน่ะ
เออเอาปลาทูเขาปิ้งเอาก็ได้หรือทอดเอาก็ได้
อันเฮ็ดหมูย่างจักหน่อย
อืม
สิตำยังสิซุปนอบ่
ตำ ซุปนอตำหุงน้ำ
ได้ได้
อ่าซุปหน่อไม้เยอะหน่อไม้แน่จะเต้น <laughs>
จะเข้มไรเด้เอาเป็นอย่างเจ๊จะออกเข้มเดี๋ยวนี้
เอา เดี๋ยว จะมาคุยกันไปหาเพื่อนบ่าวเฒ่าก่อนท่านผู้ชมเอามาฟังน้ำกันพี่น้อง เออนี่เพิ่นว่าบ่าวเฒ่า เอฟ ซี ทั้งถาม เพิ่นบ่เปลี่ยนนะพี่น้องเด้อเพิ่นว่าให้ถูกก่อน ให้เข้าสองตัวเพิ่นว่าให้เลขปู่เสรีสกลเข้าสองตัวงวดที่แล้ว แปดหนึ่งพี่น้อง นะครับสองตัวมาตัว
เนี่ย
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นว่าผู้ลงคนวันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันที่บ่าวเฒ่าว่าสั่น
มันคนละทีบ
ผู้เพิ่นเออผู้เพิ่นกันไว้แปดหนึ่งแปดเจ็ดพี่น้องแต่ว่ามันคนละตัวจับคู่ไม่เข้า ไปมาแล้วเมื่อเช้านี้
ไปแบบฟ้าวๆดอกฝนตั้งฝนตกลิ้น
บอก โอ
ไปฮอด้เพิ่นว่า
เออ
เหยียบแผ่นดินโซกแล้วล่ะว่าซั่น
อ่า งวดนี้ขึ้นแล้วเห็นบ่
เหยียบแล้วเด้ถึงแดนมันแล้วว่าซั่น
เหยียบไปแล้ว
ทรมานมาหลายปีแล้ว เหยียบแผ่นดินโซกแล้ว
ตาธรรมชมสองตัวมาตัวของปูกับแมนอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาแปดหนึ่งนะครับอ่าตา เอฟ ซี ก็รอไล่หลาย อ่าเพิ่นให้มาสองตัวหรือสามตัวงวดนี้
วันนี้เพิ่นให้สองตัว
สองตัวอ่า
ให้สองตัว เพิ่นให้มาแล้วล่ะ
เอา ตัวใดล่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง พี่น้อง มีเก้าเบ้าเท่าก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อยหนึง
เพิ่นว่าหมดหมดเคราะห์แล้วล่ะแล้วว่า
อ่ามีเก้าเบ้าเท่าก็อุ่นใจมาหน่อยหนึงอ่า
เพิ่นก็ว่าเก้าหนึ่งตัวเดียว
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งคู่เดียว
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
บ่ต้องกลับก็ได้
บ่ต้องกลับจะได้เปลี่ยนบ่บอกงวดนี้เฮา
แต่ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะเราบอกแล้ว
บอก เอฟ ซี แน่ว่าบ่าวเฒ่าจะเปลี่ยนให้บ่
บ่บ่ได้บ่ได้
เพิ่นบ่ให้ไอ้บ่าวเฒ่าจะบ่บ่าวเฒ่าให้ไปเปลี่ยนบ่
ให้ไปเปลี่ยนอยู่แต่ว่าอัน
ท่านได้เปลี่ยนเพิ่นว่า
บ่เปลี่ยนเพราะว่าเรียกปู่บ่เข้าปู่เสร็จ
ให้เลขปูเขาเป็นเขา
เข้าค่อยสิเปลี่ยน
อ่าถามมาตัวเดียวยังท่านได้เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
อ่าต้องให้มาเขา
ให้ฮักกันพร้อม
อ่านี่ท่านผู้ชมเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าบ่าวเฒ่าบ่นั่น
บ่บ่เฒ่าเพิ่นสิเปลี่ยนให้อยู่แต่ว่าบ่เปลี่ยนเพราะเรียกปู่เสรีเพิ่นบ่เข้า
เป็นหมู่กัน อ่าเพิ่นบ่เปลี่ยน นี่มาดูดูนี่จะบ่มาอีกบ่ติดเก้านี่เก้าศูนย์งวดที่แล้วก็ศูนย์เก้ามาถึงศูนย์หกมาถึงศูนย์เก้าพี่น้องทะเบียนเพิ่นนี่เออ เอาดีขึ้นยังได้ขั้นนี่
ความนั่นละเพิ่นบอกแล้วความไม่
อ่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ
เก้าหนึ่งตัวเดียวน่ะ
พอดีเพิ่งหิวของมาให้เจเพิ่นเก้าหนึ่งตัวเดียว
ตัวเดียว
ปูเพิ่นยำเลย
ย่ำเพราะว่าเหยียบแผ่นดินโซกแล้ว
เอาเหลือบ่ละลอตเตอรี่เจ
ท่านในเบื้องอยู่
ท่านได้เบิ่งบ่
หัวหัวแต่มาฮอดบ่นึงหั่น
เจ เหลือบ่ละลอตเตอรี่เก้าหนึ่งอ่ะ
บ่มั่นใจค่ะ เพราะว่าติดเก้าเจอาจจะเบิดแล้ว
เบอร์ อ่า
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เบอร์ใส่เจมาพี่ด้วยเจถือมาพี่พี่น้อง
โอ้ อันแรกติดเก้าเจนะเบิด
โอ้
เลี้ยเลี้ยหกเก้าคู่เดียวนั่นติดเก้า
เจ
เบิด
มีหาเอามีหาหกสามผมบ่เจ ลองดู หกสี่หกสามมีแต่โอ้ยหาหกสองพี่น้อง เลขทูบเลขทูบดอก
เฮียนมีแต่สามหกสามมีเท่านี้นึงค่ะ
อื ม มีเท่านี้ ติดเก้าเจเหลืออยู่นี่เก้าศูนย์นี่
ใช่ค่ะ
เก้าศูนย์ติดเหลืออยู่นี่เก้าศูนย์นี่ อืม หนึ่งเก้าเด้เจ
คิดว่าเบิด
อืมหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้ากับบ่ยั่ง
บ่ยัง
อืมบ่ยั่ง โอ
โอ้เลข้ติดเก่าขายดีเนาะ
เจ ติดเก้าหมดเลย
เบิด
อืม
เดี๋ยวตั้งหกเก้านี่เบิดแล้ว
เจกิบเก๋
หมดแล้ว
ให้หุงเขามาเจ
หุงข้าวให้เบ้าเท่าไปหุงข้าวเพราะว่า อันบ่ได้เบิง
อ่าบ่เป็นหยังเอา
บ่ได้เบิงไว้
ท่านผู้ชมนะครับบ่มีเจเอาเก็บเจบ่มี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบ่มี
เจ๊ก็จะเก็บไม่มีค่ะ
มีแต่หกหนึ่ง
ค่ะ
ห้าห้าหกสามสาม
บ่กลับหัวดอก
สามหกห้ามีบ่ เจ โอ้มีแต่สองหกห้า
ที่จะสองหกห้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใบเดียวพร้อมบ่าวเฒ่า
อืม อืมเอาเจเอาเดี๋ยวจะคุยกับเพิ่นต่อ
เนี่ยเด็
อ่า
เจ็ด มียางละใบ
บ่มีอืม เก้าหนึ่งเม็ดเดียวเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม อ่า
รออย่างเดียว
ร้อย
น่านฮอดวันที่
เอาท่านผู้ชมนะครับฝนก็กำลังลงเม็ดนะครับปู่เสรีสกลนะครับงวดที่ผ่านมาปู่ให้สามตัวมานะพี่น้อง หกแปดหนึ่งแต่ว่าปู่เน้นนี่นะครับชุดสองตัวแปดหนึ่งนะครับสองตัวมาตัวนะครับจับคู่ไม่เข้านะครับท่านผู้ชมมาแต่แปดมาแปดเจ็ดนะครับสองตัวมาตัวเดินดีนะครับพี่น้องเดินดีมาหลายงวด เอฟ ซี ก็รอนะครับงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมอ่าเอา แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับปูให้มาเก้าหนึ่งเม็ดเดียว นะครับปูให้มาบ่หลายคู่ดอกพี่น้องให้มาคู่เดียว นะครับอ่า แต่ว่าสองตัวมาตัวนะครับ อ่าผู้ใดมักเก้ากะหาตัวมาติดเก้าพี่น้องผู้ใดมักหนึ่งกะหาตัวมาติดหนึ่งแต่ว่าถูกใจบ่าวเฒ่าแล้วมีเก้า อ่าอุ่นใจแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมนะครับถ้าผู้ใดมักชุดที่ปูจับคู่ให้เก้าหนึ่งได้พี่น้องเด้อนะเม็ดเดียว นะครับแต่ว่าถูกใจบ่าวเฒ่าแล้วมีเก้า <laughs> เอานะครับ เอฟ ซี ก็รอท่านผู้ชมนะเป็นหน้าทางหามาคาชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆนะเบิ่งไว้ เบิ่งไว้ก่อนนะครับผมอ่านะครับส่วนมากจะมาสองตัวมาตัวนะครับจับคู่ยังไม่เข้าพี่น้อง อ่า งวดนี้ทามักกับเก้าหนึ่งนะครับอ่าปูให้มาแค่นี้ท่านผู้ชมนะครับถาบ่มักเก้าหนึ่งผู้ใดมักเก้าก็หาตัวมาติดเก้าผู้ใดมักหนึ่งก็หาตัวมาติดหนึ่งนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมปู่เสรีสกล เอาคือบ่เขาห่มฝนตกอะเด้
บ่เป็นหยัง
อ่า บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
<laughs> อ่ะนี่แหละท่านผู้ชมนะครับ ลูกศิษย์ปู่เสรีสกลนะครับเพื่อนบ่าวเท่านี่แหละ นะครับบรรยากาศฝนกำลังจะลงเม็ดอืม
เงี้ยเงี้ยนี่แหละ
อ่า ฝนตกท่านผู้ชมเอานะครับผม ขอบคุณนะครับนะครับขอบคุณเพื่อนบ่าวเท่านี่แหละท่านผู้ชมกราบขอบคุณขอบคุณปู่เสรีสกลน้ำนะครับขอบคุณเพื่อนบ่าวเท่าน้ำเพื่อนว่าให้เขานะครับให้จับคู่เขาก่อน จังไปเปลี่ยนเบาะ นะครับที่จริงบ่าวเฒ่าเพิ่นไปเปลี่ยนอยู่เพิ่นว่าบ่
กาสิวันที่สองนี่แหละ
<laughs> อ่ะเอาท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้านะผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพญายแม่ยายพี่ปานาอาสุขุสุคนเด้อให้โชคให้มานสวัสดีครับ